สวัสดีครับเนี่ยวันนี้เรามาอยู่กับเนี่ยรวมตัวไดโนเสาร์นะครับวันนี้นี่มีเจ้าไทรเซราทอปส์นะครับตัวนี้ นี่ไหนลองเปิดมันดูดิครับนี่ ไทรเซราทอปส์ตัวนี้นะครับนี่เดินเลยครับเดินเลยนี่ มีเจ้าทีเร็กซ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีเร็ก ทีเร็กซ์ตัวนี้อ้าว เดินกันดิให้มันเดินกันดิ นี่ อ้าว นี่อันนี้ไดโนเสาร์กินเนื้ออันนี้สายพันธุ์ไหนไม่รู้นะครับไหนเดินไปก่อนอ้าวปล่อยมันเข้าป่าไปก่อนเลยไป อ้าวเดินไปก่อนเลยนะครับต่อแถวกันไปเลย นี่ ไดโนเสาร์ตัวนี้มังกรแหนมคึกตัวนี้นะครับอ้าว ว้าวเดินมาเดินมา อ้าวไดโนเสาร์มีปีกตัวนี้นะครับ อ้าวเดินครับนี่ นี่ ไดโนเสาร์ตัวนี้ตีกลองนะครับอ้าว อ้าวนี่ โอ้ข้างในนี้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับว้าวเนี่ยไดโนเสาร์คอยาวนี่ออกมาก่อนจากรั้วเลย ไดโนเสาร์คอยาวเราก็มีนะครับสองตัวเลย อ้าวเนี่ย โอ้เต็มเลยนะครับอ้าวจระเข้ครับจระเข้ดิ อ้าว ว้าวเดินกันไปเลยอ้าว ไป ไปจะมุ่งหน้ากันไปไหนเนี่ย อ้าวเดินขบวนกันนะกันนี้ อ้าวไดโนเสาร์ตีกลองครับตีนำหน้าเลยนะครับ อ้าว พวกแก๊งไดโนเสาร์นี่ก็เดินขบวนกันไปด้วยนะครับนี่ ไปนะครับ ไปกันเป็นแก๊งเลยนะครับงานนี้ไปกันเป็นแก๊งเลยอ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับตีกลองกันใหญ่เลย